Bennie nail สวัสดีจ้า วันนี้พี่เบนจะมารีวิวสอนใช้การทำเจลนูนนะคะ แบบปั้นตัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้หน้าเล็บลูกค้านะคะ ที่เอามา test ทำนะคะ ไปดูกันจ้า
มาค่ะ วันนี้พี่เบนจะมาสอนปั้นเจลนูนตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ทำแบบอย่างนี้นะคะ โดยใช้เจลแบบนี้นะคะ จะเป็นเจลพิเศษนะคะ ที่สามารถใช้ต่อเล็บได้ แล้วก็เอามาทำติดอะไหล่ได้นะคะ แล้วก็มาปั้นเป็นงานชิ้นใหญ่ๆได้ด้วย นะคะ จะไม่เหนียวเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้เราจะทำกับหน้าเล็บที่ทาสีไว้แล้วนะคะ แล้วมาบัฟ งานออก เราก็จะมาแปะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาใส่ลาย ใครจะใช้อะไรทำลายก็ได้นะคะ พี่เบนจะใช้ อันนี้มากดลาย แบบนี้นะคะ ซูมให้หน่อย โอเค ชัดไหมคะ โอเคค่ะ นะคะ ก็จะไขว้ไปไขว้มาแบบนี้ก็ได้ นะคะ เราก็จะได้ลายแล้วเราก็ดูลายให้เหมาะสมนะคะ อันนี้เทนสอนการใช้นะคะ เราก็ไขว้ แล้วเราก็อบ1นาทีค่ะ โอเคค่ะ หลังจากอบออกมาแล้ว1นาทีนะคะ เราก็จะใช้ผงสีทองนะคะ ขัดค่ะ ของพี่เบนก็จะขัดได้เลยนะคะ ถ้าอบ1นาทีนี่ขัดขึ้นเงามากค่ะ ตามร่องก็ค่อยๆใส่ผงนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้านข้างให้ดีนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปัดฝุ่น ค่ะ ปัดฝุ่นให้ดีแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ชัดอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ลง top coat นะคะ สามารถลง top ได้ตามปกติเลยค่ะ นะคะ ขออนุญาตลงที่ปลายเล็บก่อน นะคะ แล้วก็ลงงานที่โคนเล็บให้เรียบร้อย นะคะ แล้วก็ลงทับเขาได้เลยนะคะ top ตัวนี้จะเป็น top 3D นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เวลาทา top seal top ตรงรอยที่เราทำนูนไว้นะคะ ไม่ให้ top กองตรงขอบนะคะ ทาให้เรียบเนียนนะคะ เราต้องการโชว์ความเป็น 3D นะคะ โอเค แล้วก็อบ top ปกติ 1 นาทีค่ะ
ค่ะ พออบแล้ว 1 นาทีนะคะ เราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เก็บงานตามปกติได้เลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามงานสอนช่องทาง YouTube ทางเพจร้าน Bennie nail ด้วยนะคะ ที่หน้าร้านนะคะ อยู่ชลบุรีแยกคีรีค่ะ หน้าร้านมีงานสอนทำเล็บนะคะ บริการรับทำเล็บและจำหน่ายอุปกรณ์ครบวงจรนะคะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ Bennie nail and Nail Shop ชลบุรีนะคะ ยินดีแนะนำค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ